เราอยู่กันที่ตลาดน้ำหัวตะเข้นะวันนี้เดี๋ยวป๋าพาไป เดี๋ยวเราไปเดินกินเดินชิมร้านสเต็กกัน สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวป๋าพาไปเดินเที่ยวเล่นตลาดน้ำหัวตะเข้นะแถวเขตลาดกระบัง เดี๋ยวนี้พาไปกินร้านสเต็กริมน้ำบรรยากาศดี ฟินเลยวันนี้ผมมาเป็นวันอาทิตย์นะครับช่วงบ่ายๆเลือกที่จะมาบ่ายๆหน่อยแดดได้ร่มๆอากาศได้ฟินๆชิลๆไม่ร้อนมากบรรยากาศที่นี่ก็จะเป็นบรรยากาศแบบชุมชนเก่าริมน้ำนะครับส่วนใหญ่บ้านแถวนี้ก็จะเป็นพวกบ้านไม้ สวยๆร้านบ้านสามครูนะโอ้คนดูงานศิลป์เยอะ นี่เราจะพามากินร้านสเต็กเซตแอนด์เซฟนะตลาดน้ำหัวตะเข้ นี่เลยร้านนี้เลยถึงแล้ว พี่เจ้าของร้านกำลังทำเลย สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วร้านสเต็กเซตแอนด์เซฟนี่เลย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆร้านกันครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาหา ร้านสวยดี เขามีที่นั่งริมน้ำด้วยนะ เอาไว้ดูเมนูเขาแป๊บหนึ่ง โอ้นี่มีสเต็ก มีเนื้อหมูไก่มีครบเลยบาร์บีคิวก็มี วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับมีคนมาเที่ยวตลาดเดินเล่นตลาดเยอะอยู่ นี่เลยบรรยากาศริมน้ำ บรรยากาศที่นั่งของที่ร้านเขานะครับ มีริมน้ำด้วยเป็นไง ลูกค้าเยอะอยู่นะหลายโต๊ะร้านสเต็กนี่เขาจะมีสองฝั่งนะฝั่งนี้ริมน้ำเนี่ยจะเป็นสเต็กฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็คือร้านเดียวกันแต่ว่าเป็นพวกเมนูน้ำฝั่งตรงข้ามก็เป็นน้ำแต่ว่าเป็นร้านเดียวกันนะครับ น้ำเขามีหลายเมนูด้วยเดี๋ยวเราชิมสเต็กเสร็จเดี๋ยวเราสั่งน้ำเขากินด้วย นี่เลยโอ้ร้านสวยเนาะ สวยอ่ะ อ๋อพี่เจ้าของร้านเขาก็อยู่ด้วยนี่ง่ายสวัสดีครับ อันนี้ขายอะไรบ้างครับพี่
ก็เป็นร้านเดียวกันครับสองฝั่งก็ฝั่งนี้เป็นกาแฟเป็นเครื่องดื่มน้ำหวานอะไรพวกนี้ฮะ
อ๋อ สั่งแล้วไปนั่งทานที่นู้น
ใช่เพราะว่าวิวจะอยู่ฝั่งนู้นวิวจะสวยนะครับ
พี่เป็ดนะชื่อพี่เป็ดเจ้าของร้านเมื่อกี้ผมแอบถามหลังไมค์มาแล้ว แต่เขาทำร้านสวยดีนะดูดิ ใครชอบแนวนี้นะผมว่ามานั่งได้ทั้งวันอ่ะฟินฟินชิวๆลูกค้าเยอะอยู่นะวันนี้ดูดิ ข้างๆนี่มีร้านข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ โอ้ อันนี้ก็เป็นวิวบรรยากาศริมน้ำของทางร้านนะครับ นั่งชิลมากเลยริมน้ำเนี่ยดูดิ นั่งกันฟินเลยโอ้บรรยากาศดีอ่ะ ริมน้ำ นี่ตอนนี้ทางร้านกำลังเตรียมสเต็กเนื้อเลย นี่สเต็กเนื้อนะ เลยเมนูสเต็กเนื้อ โอ้น่ากินเชียว ร้านก็บรรยากาศประมาณนี้นะ ริมน้ำ เมนูที่ร้านมีเยอะอยู่นะเดี๋ยวดูดิมีอะไรกินเดี๋ยวสั่งกินกันหน่อยครับ มีสเต็กกระด้งด้วยโอ้ยอยากกินสเต็กกระด้งอ่ะแต่ว่ามาคนเดียวกินไม่หมด ดูดิสเต็กกระด้งเนี่ยน่ากินแต่มันเยอะอ่ะกินไม่หมดมาคนเดียวเดี๋ยวไปเลือกดูว่ากินอะไร จริงๆอยากกินสเต็กกระด้งนะน่ากินแต่ว่ามาคนเดียวกินไม่หมดเดี๋ยวลองดูเป็นเมนูข้าวกับสเต็กสักอย่างหนึ่งกว่าแล้วก็น้ำเนาะ คนที่รู้ดีที่สุดว่าเมนูอะไรอร่อยก็ต้องเจ้าของร้านใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปถามแม่ค้าให้พี่เขาแนะนำเมนูว่ามีเมนูอะไรน่าสนใจบ้างดีกว่า
สวัสดีค่ะสเต็กเซตแอนด์เซฟเมนูแนะนำที่จะเป็นกิมมิคของที่นี่ก็คือสเต็กกระด้งนะคะหรือจะเป็นข้าวกะเพรากระด้งนะคะถ้าเป็นสเต็กกระด้งก็จะมีในนั้นชุดใหญ่จะเป็นหมูไก่ปลาไข่ดาวไส้กรอกขนมปังกระเทียมเฟรนช์ฟรายผักสลัดมีอยู่ในชุดใหญ่นั้นเลยนะคะเหมาะสำหรับที่มาทานจุๆสองท่านขึ้นไปได้เลยแนะนำนะแต่ถ้ามาคนเดียวก็จะมีชุดเล็กมีหมูมีไก่มีปลามีเนื้อหรือจะเป็นสายที่ชอบทานข้าวไม่ชอบทานสเต็กก็จะมีข้าวกะเพราข้าวขี้เมาข้าวต้มยำแห้งสายเส้นก็จะเป็นสปาเกตตี้ของที่นี่จะเป็นสปาเกตตี้ขี้เมาที่ลูกค้าจะสั่งนิยมมากจะชอบคาโบนาร่าของที่ร้านค่ะ วันนี้มาคนเดียวแนะนำข้าวกะเพรากระด้งจัดให้ดูค่ะว่ามีอะไรบ้าง
เรามาดูพี่เขาทำสเต็กหมูกันก่อนเลยนะครับพี่ก็เลยจัดผักจานสเต็กกันนะครับ กินมาแล้ว พาท้องร้องเลย อันนี้ซอสอะไรครับ
ซอสแจ่วค่ะ
อ๋อเป็นสเต็กแจ่วนะ ยืนดูพี่เขาทำไม่ไหวเลยหิวหอม เสร็จสักทีใจจะขาดอยากกินแล้ว สเต็กหมูสุกแล้วมาจัดจานกัน เป็นไฟเนาะ หอมแล้วอ่ะ
พร้อมเสิร์ฟค่ะ
เสร็จเป็นหนึ่งเมนูแล้วสเต็กหมูอีกเมนูหนึ่งกะเพรากระด้งพี่เขากำลังจัดจานเลย พี่เขากำลังจัดจานนะครับ พี่จัดแค่นี้ยังดูน่ากินแล้วเลยอ่ะ
ขนมเอาที่
โอ้กลิ่นหอมของผัดกะเพรามาแล้วครับ ผมมีกุ้งด้วยอ่ะ ใส่กุ้งแล้วพี่ก็ใส่กุ้งด้วย มีกุ้งมีปลา ปลานี่เป็นปลาอะไรครับ
เป็นปลาดอลลี่ค่ะ
อ๋อเป็นปลาดอลลี่นะ น่าจะแซ่บ โอ้ยหอมมาเชียว สีสันดูน่ากินเนาะ
โอเค ค่ะ
ดูน่ากินอ่ะ
พร้อมเสิร์ฟค่ะ
อ๋อ โอ้
สเต็กหมูแจ่ว
วันนี้สเต็กหมูเนาะ
ค่ะนี่กะเพรากระด้ง
จะหมดไหมเนี่ยคนเดียวเนี่ย
หมดค่ะ
กะเพราน่ากินมากเลย
เพราะปกติลูกค้าทานไม่เคยเหลือ
อ๋อ
ยกเว้นกระด้งกระจานเก็บไว้ให้ล้าง
<laughs> มาเดี๋ยวมาขอชิมกันสักคำสองคำสิใช้ได้ไหมเนี่ยแต่ดูสีสันแล้วน่ากินมากเลยนะนี่เลยเป็นไงล่ะกะเพรากระด้ง โหจุกๆเลยอ่ะ ดูดิ สเต็กหมูซอสแจ่วใช่ไหมเขาเรียกแต่น่ากินอ่ะ นี่เลยข้าวกะเพรากระด้ง ไข่เยิ้มๆไปเลย ดูดิ ดูดิ น่ากินไหมล่ะ กะเพรากระด้ง ดูดิแซ่บบ่ อร่อยนะเด็กกินได้ไม่เผ็ดมาก กินสลัดเนี่ย นี่แหละนี่ปลาดอลลี่ ปลาดอลลี่ อร่อยอร่อยอร่อย ข้าวอร่อยนะเดี๋ยวต่อไปไปชิมสเต็กหมูกัน อ๋อ หมู นี่แหละสเต็กหมู อร่อยดีนะสเต็กน้ำจิ้มแจ่วเข้าท่าดิ นี่เขามีผักสลัดให้ด้วยคือสลัดผักของทางร้านเนี่ยเขาไม่ได้ราดซอส เขาเรียกอะไรซอสที่นี่มาให้นะเขาให้ราดเราเองเพราะว่า บางคนชอบมากชอบน้อยไงเข้าท่าดีนะบางที ไปบางร้านนะ ราดมันน้อย ไอเราชอบแบบเยอะๆจุกๆไปเลยก็ดีนะน้ำสลัดให้ราดเราเองเพราะว่าผมอะอย่างผมอะผมชอบฉ่ำๆบางร้านไปกินบางร้านเขาราดมาให้เหมือนกันแหละแต่ว่ามันน้อยไปอยากได้เยอะกว่านี้จะขอเพิ่มก็เกรงใจ นี่เลยเสน่ห์หัวตะเข้มีเรือหางยาววิ่งผ่านด้วย ชอบเลยน้ำสลัดฉ่ำๆเนี่ยดูดิ ชอบ น้ำสลัดอร่อยดี วิวก็ดีบรรยากาศดีชิวๆนะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมากินร้านนี้สเต็กเซตแอนด์เซฟ เข้าท่าดีราคาไม่แพงมีทั้งข้าวมีทั้งสเต็กและลืมสั่งน้ำ เดี๋ยวไปดูร้านพี่เขามีน้ำอะไรขาย ไปดูปลาแม่ครัวกำลังทำสเต็กปลาเดี๋ยวแวะดูหน่อย เพราะว่าสเต็กปลาก็น่ากินนะเนี่ย นี่เป็นสเต็กปลาอุ้ยสีน่ากินเชียวสเต็กปลา อันนี้สเต็กปลาอะไรครับ อ๋อปลาดอลลี่ชุบเกล็ดขนมปังอ๋อ ดูน่ากินเดี๋ยว สั่งน้ำหน่อยครับ มีเมนูอะไรแนะนำบ้าง
ก็มีเมนูกาแฟสดนะครับ มีbasic ทั่วไปเลยก็มีคาปูชิโน่ลาเต้เอสเปรสโซ่นะครับ อเมริกาโน่อะไรพวกเนี้ยนะ แล้วก็จะเป็นอิตาเลียนโซดานะ เมนูพิเศษของเราก็จะเป็นเฉาก๊วยเกล็ดหิมะนะครับ แล้วก็ลาวาฟองฟู ครับตามโปสเตอร์หน้าร้านเลยครับนำเสนอเป็นเฉาก๊วยแล้วกันนะครับเฉาก๊วยเกล็ดหิมะเป็นเมนูใหม่นะครับ เดี๋ยวลองดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ เฉาก๊วยตูมๆไปเลย ก็จะมีนมราดขอบนะครับ เป็นนมเหนียว นมเหนียวนี้เราก็จะผสมเองเลยนะ มันจะไม่เหนียวมากแต่ว่าให้รสชาติที่หอมหวานนะ แล้วก็ มี texture เวลาเราทำนะ มันจะอยู่ที่ขอบ แล้วก็เนี่ย แค่นี้ครับแค่นี้ แค่นี้เราก็ได้แล้ว จริงมันต้องเติมอีกหน่อย ราดน้ำแดงลงไปเลยชุ่มๆนะครับ
โอ้
เสร็จแล้วก็ตามด้วย
มาแล้วน่ากินมาก
นมเหนียว รอบ นี่นะอีก2 ทีพอเพราะเราเทขอบไปแล้วนะไม่งั้นจะหวานไป ครับอย่างเงี้ยกำลังดีได้แล้วครับ เมนูเฉาก๊วยเกล็ดหิมะนะครับผมน้ำแดง นะ โอ้ มีโลโก้ที่ร้านด้วยครับคือร้านชาละวันนะเพราะเราอยู่ริมน้ำนะครับชาละวันวรชา
วันวรชานะครับ
ครับผม
สีน่ากินเชียว นี่เลยเฉาก๊วยเฉาก๊วยอะไรนะครับ เฉาก๊วยเกล็ดหิมะ สีเป็นไงโอ้โห หวานชื่นใจดิเข้ากับหน้าด้วยหน้าหวาน <laughs> ได้แล้วได้น้ำมากินแล้วเดี๋ยวไงขอตัวทานข้าวทานสเต็กก่อนหิวแล้ว น่ากินมากแต่แนะนำนะมาช่วงบ่ายๆเย็นๆหน่อยนะโอ้โห ฟินบรรยากาศดีๆจริงๆเพราะว่านั่งริมน้ำ เนี่ยแล้วก็ลมโชยๆมีเพลงที่นี่นะสังเกตดูนะเขาเปิดเพลงเก่าๆอ่ะ เพลงยุค 80 90 พวกเนี้ย แล้วมันเพลินมันเพลิน นั่งไปชิวๆเพลินๆ กินข้าวนี่ถ้าน้ำเก๊กฮวยน้ำลำไยด้วยแจ๋วเลย ไปขอตัวกินข้าวก่อน ฟินมากเลยนั่งดูเดี๋ยว ชิล ว่างๆแวะมา ร้านนี้บอกเลยว่าวิวดีพ่อค้าแม่ค้าพี่เจ้าของร้านน่ารักพี่รองกับพี่เป็ด พี่รองชื่ออีกชื่อชื่อทรายนะครับ น่ารักน่ารัก อาหารก็รสชาติดี จะได้เลยให้เยอะด้วยที่สำคัญราคาไม่แพง ดูดิเนี่ย เมื่อกี้ให้พี่เป็ดก็ชงน้ำให้อันนี้เขาแนะนำมา เฉาก๊วยอร่อยดี เอาล่ะไม่หวานเกินไปรสชาติกำลังดีเลย เพื่อนๆผ่านไปผ่านมานะแถวนี้ตลาดน้ำหัวตะเข้นะ เดินข้ามสะพานมาพอลงสะพานปุ๊บ มาทางขวา เลี้ยวขวาเดินมาเรื่อยๆร้านสเต็กเซตแอนด์เซฟเนี่ยเขาอยู่ขวามือริมน้ำเลยเดินมาสั่งได้มานั่งเล่นเฉยๆก็ได้พี่เขาไม่ว่าพี่เขาใจดี เดี๋ยวขอตัวทานข้าวก่อนครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะไปไหนพาไปติดตามด้วยฝากด้วยครับติดตามเดี๋ยวป๋าพาไปคลิปหน้านะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณมากครับ
Get out my head. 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 Get out my head.